มาค่ะทุกคนวันนี้นะคะ เกดอยู่หมู่บ้านพฤกษาหนึ่งบ้านหลังนี้นะคะอาขอคุณเงินเดือน หมื่นหนึ่งพัน บาทขึ้นไปนะคะ หลังนี้ผ่อนเริ่มต้นที่ประมาณ สี่พัน กว่าๆแค่นั้นแค่มีสลิปเงินเดือนก็สามารถเป็นเจ้าของบ้านหลังนี้ได้นะคะ ราคาผ่อนเท่ากับ ราคาเช่าเลยนะคะ ถ้าใครสนใจนะคะ เตรียมสลิปเงินเดือนย้อนหลัง สาม เดือนแล้วก็เช็คเครดิตบูโรให้พร้อม เข้ามาดูในตัวบ้านกันค่ะว่าทำอะไรให้บ้างตรงนี้เราก็ปูกระเบื้องให้เต็มสามารถนั่งเล่นได้ แล้วก็จอดรถ ได้นะคะหนึ่งคันนะคะ แล้วก็ด้านข้างเราก็สร้างความเป็นส่วนตัวให้แต่งฝ้าด้านหน้าสวยงามมากนะคะ เดี๋ยวเข้าไปดูในตัวบ้านกันค่ะ ว่าทำอะไรให้บ้างนะคะ เข้ามาข้างในค่ะก็จะเป็นห้องโถงนะคะ ไว้สำหรับนั่งเล่นเนาะบ้านหลังนี้มีอยู่สองห้องนอน เข้าไปดูห้องนอนห้องแรกกันค่ะ ฝั่งนี้นะคะ กว้างมากนะคะ ประตูหน้าต่างเราใส่เหล็กดัดให้นะคะ แต่งฝ้าแต่งไฟทุกอย่างเรารีโนเวทให้ใหม่หมดนะคะ ไปดูห้องนอนห้องที่สองค่ะ ฝั่งนี้นะคะ ห้องนอนห้องที่สองเข้ามาในตัวบ้านเย็นมากนะคะ ไม่ร้อนเลยนะคะ โอเคค่ะ ถัดไปค่ะ ก็มาดูห้องน้ำค่ะ ห้องน้ำเราสุขภัณฑ์เราเปลี่ยนให้ใหม่หมดกระเบื้องปูให้เต็มนะคะ ไปดูโซนของห้องครัวนะคะ ห้องครัวนะคะ ฝั่งนี้เราทำเป็นเคาน์เตอร์ทรง L ให้ แล้วก็ใส่พัดลมดูดอากาศให้ แล้วก็ฝั่งซ้ายมือค่ะ เราทำเป็นโซนซักล้างให้สำหรับ ตู้ซักผ้านะคะ เหมาะมากๆนะคะและบ้านหลังนี้อย่าลืมนะคะ ใครที่มีเงินเดือนตั้งแต่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาทขึ้นไป สามารถเป็นเจ้าของบ้านหลังนี้ได้นะคะ ถ้าอยากได้นะคะ โทรมาปรึกษาที่เบอร์ ศูนย์ แปด เก้า เจ็ด เก้า เก้า เจ็ด เก้า เจ็ด ห้า นะคะ หรือว่าทัก inbox ของเพจคลังบ้านมือสองมาได้นะคะ ราคาผ่อนเท่ากับราคาเช่าลองคิดดูนะคะ ถ้าใครอยากได้สนใจนะคะ ทักกันเข้ามาแล้วก็พบกันใหม่หลังต่อไปค่ะ บ๊ายบาย